สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ Invention Journey การเดินทางของการประดิษฐ์ ที่จะพาคุณไปสำรวจแนวคิด และนวัตกรรมสุดล้ำ ที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาล
และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจกับแนวคิดที่น่าสนใจ และลึกลับอย่างปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีก หรือ The Butterfly Effect ค่ะ เป็นแนวคิดที่ฟังดูเป็นบทกวี แต่จริง ๆ แล้วมีรากฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแรงมาก
ใช่ครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินวลีที่ว่า ผีเสื้อกระพือปีกที่บราซิล อาจทำให้เกิดพายุทอร์นาโดที่เท็กซัส วลีนี้ฟังดูเหลือเชื่อ แต่มันสรุปแก่นของปรากฏการณ์นี้ได้ดีเยี่ยมเลย
แล้วจริง ๆ แล้วปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีกนี่มันคืออะไรกันแน่คะโจ้
มันคือแนวคิดที่อยู่ในทฤษฎี Cause Chaos Theory ครับ โดยหลักการง่ายๆ คือ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในระบบที่มีความซับซ้อน สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ใหญ่โต และคาดไม่ถึงในอนาคตได้
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วใครเป็นคนคิดค้นแนวคิดนี้ขึ้นมาคะ
ต้องยกความดีความชอบให้กับนักอุตุนิยมวิทยา และนักคณิตศาสตร์ชาวอเมริกัน ชื่อเอ็ดเวิร์ด ลอเรนซ์ครับ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขากำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ โดยใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการวิจัยของเขาคะ
ลอเรนซ์พบว่าเมื่อเขาป้อนค่าเริ่มต้นในการคำนวณซ้ำ เพียงแค่ปัดเศษทศนิยมจาก ศูนย์จุดห้าศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ด เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์หก การพยากรณ์อากาศที่ได้ก็แตกต่างกันลิบลับในระยะเวลาไม่นาน ทั้งที่ตัวเลขต่างกันแค่นิดเดียว
โอ้โห แค่ทศนิยมไม่กี่ตำแหน่งก็เปลี่ยนผลลัพธ์ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่า ผีเสื้อขยับปีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เขาอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่า เป็นการที่ระบบมีความอ่อนไหวต่อเงื่อนไขเริ่มต้น หรือที่เรียกว่า sensitivity to initial conditions และในเวลาต่อมา ภาพของผีเสื้อกระพือปีก ก็ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ที่เข้าใจง่ายของแนวคิดนี้
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วใครเป็นคนคิดค้นแนวคิดนี้ขึ้นมาคะ
ต้องยกความดีความชอบให้กับนักอุตุนิยมวิทยา และนักคณิตศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อเอ็ดเวิร์ด ลอเรนซ์ครับ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขากำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ โดยใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการวิจัยของเขาคะ
ลอเรนซ์พบว่าเมื่อเขาป้อนค่าเริ่มต้นในการคำนวณซ้ำ เพียงแค่ปัดเศษทศนิยมจาก ศูนย์จุดห้าศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ด เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์หก การพยากรณ์อากาศที่ได้ก็แตกต่างกันลิบลับในระยะเวลาไม่นาน ทั้งที่ตัวเลขต่างกันแค่นิดเดียว
โอ้โห แค่ทศนิยมไม่กี่ตำแหน่งก็เปลี่ยนผลลัพธ์ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่า ผีเสื้อขยับปีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เขาอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่า เป็นการที่ระบบมีความอ่อนไหวต่อเงื่อนไขเริ่มต้นอย่างมาก หรือที่เรียกว่า Sensitivity to initial conditions และในเวลาต่อมา ภาพของผีเสื้อกระพือปีก ก็ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ที่เข้าใจง่ายของแนวคิดนี้
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วปรากฏการณ์นี้มันส่งผลต่อเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราด้วยไหมคะ นอกจากเรื่องสภาพอากาศ
แน่นอนครับ ลองนึกภาพการจราจรบนท้องถนนดูสิครับ รถคันหนึ่งเบรกกระทันหันเพียงเสี้ยววินาที อาจทำให้เกิดการชะลอตัวเป็นลูกโซ่ และนำไปสู่รถติดยาวเหยียดในอีกหลายกิโลเมตรถัดไป
จริงด้วยค่ะ หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ อย่างการเลือกเส้นทางเดินทางในตอนเช้า ก็อาจส่งผลให้เราไปเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือแม้กระทั่งไปเจอคนที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเลยก็ได้
ใช่เลยครับ และในมิติที่ใหญ่ขึ้น ลองดูเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์หลาย ๆ ครั้ง การตัดสินใจเพียงเล็ก ๆ ในระดับโลก หรือเหตุการณ์ที่ไม่สำคัญในตอนแรก ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางของชาติ หรือแม้กระทั่งของโลกได้เลย
เหมือนกับคำว่าจุดเปลี่ยนเลยนะคะ บางทีจุดเปลี่ยนนั้นก็มาจากอะไรเล็ก ๆ ที่เรามองข้ามไป
ถูกต้องครับ และสำหรับช่อง Invention Journey ของเรา ปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีก มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการประดิษฐ์และนวัตกรรมเลยทีเดียวครับ
จริงด้วยค่ะ เพราะการประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ ก็มักจะเริ่มจากแนวคิดเล็ก ๆ หรือข้อสังเกตที่ไม่สำคัญเลยใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับ ลองดูตัวอย่างการค้นพบยาเพนิซิลลินของอเล็กซานเดอร์เฟลมิงสิครับ เขาแค่ลืมจานเพาะเชื้อทิ้งไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ และสังเกตเห็นว่าเชื้อราที่ปนเปื้อนอยู่ในจานนั้น ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย
นั่นคือความบังเอิญเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่นำไปสู่การค้นพบยาปฏิชีวนะที่ช่วยชีวิตผู้คนนับล้านมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าเขาไม่ได้สังเกตหรือทำความสะอาดจานเพาะเชื้อนั้นทันที โลกอาจจะไม่มีเพนิซิลลินก็ได้
ใช่ครับ หรืออย่าง Post-it Notes ที่เริ่มต้นจากการที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกำลังพยายามคิดค้นกาวที่แข็งแรงมาก แต่กลับได้กาวที่ติดไม่แน่น และลอกออกง่ายแทน ความล้มเหลวเล็กๆ นี้กลับกลายเป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ในภายหลัง
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะว่า บางทีความผิดพลาดหรือความบังเอิญเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็สามารถนำไปสู่สิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเรามีความสังเกตและมองเห็นโอกาส
ในโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์และ เอ ไอ ก็เช่นกันครับ บรรทัดโค้ดที่เขียนผิดพลาดไปเพียงนิดเดียว หรือการตั้งค่าพารามิเตอร์เริ่มต้นที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจทำให้โปรแกรมทำงานผิดพลาดอย่างรุนแรง หรือ เอ ไอ ให้ผลลัพธ์ที่เพี้ยนไปจากที่คาดไว้ได้อย่างสิ้นเชิง
เหมือนกับที่เราเคยได้ยินเรื่องบั๊กเล็ก ๆ ที่ทำให้ระบบล่ม หรือเกิดข้อผิดพลาดร้ายแรงในระบบที่ซับซ้อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ และในทางกลับกัน การปรับปรุงอัลกอริทึมเพียงเล็กน้อย การปรับแต่ง ยู ไอ ยู เอ็กซ์ เพียงเล็กน้อย ก็อาจส่งผลให้ Product ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย หรือแก้ปัญหาใหญ่ให้กับผู้ใช้งานได้
นั่นหมายความว่าในเส้นทางการประดิษฐ์ เราควรให้ความสำคัญกับทุกรายละเอียด แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การทำความเข้าใจ Butterfly Effect ทำให้เราตระหนักว่าโลกและระบบต่างๆ มีความซับซ้อนกว่าที่คิด การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ หรือแม้กระทั่งผลกระทบที่คาดไม่ถึงได้เลย
และนี่ก็เป็นเหตุผลที่นักประดิษฐ์และนักวิทยาศาสตร์ ต้องมีความละเอียดรอบคอบ และในขณะเดียวกันก็ต้องเปิดใจรับความบังเอิญ หรือ serendipity ที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการค้นคว้าและพัฒนา
สรุปได้ว่า ปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีก ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือการเตือนใจให้เราเห็นว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความเชื่อมโยงที่ซับซ้อน การกระทำเล็กๆ ของเราในวันนี้ อาจมีผลกระทบใหญ่หลวงต่ออนาคตที่คาดไม่ฝันได้เสมอ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้คำในอีเมล การปรับแต่งโค้ดเพียงเล็กน้อย หรือการตัดสินใจออกแบบผลิตภัณฑ์บางอย่าง ทุกอย่างล้วนมีศักยภาพที่จะสร้างคลื่นลูกใหญ่ในทะเลแห่งการเปลี่ยนแปลง
และนี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ของ Butterfly Effect ที่ไม่เพียงแค่บอกเล่าถึงความปั่นป่วนของระบบ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นคุณค่าของการกระทำเล็กๆ น้อยๆ และความสำคัญของทุกก้าวในการเดินทางของการประดิษฐ์
หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และความบันเทิงจากพอดแคสต์ Invention Journey ในตอนนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ
และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ และไม่อยากพลาดเรื่องราวการประดิษฐ์ นวัตกรรม และแนวคิดที่น่าสนใจจากช่องของเรา
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Invention Journey และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเดินทางของเรานะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ